ถ้าคุณกำลังมองหาของขลังเสริมดวง สามารถเข้าไปดูพระเครื่องและเครื่องรางที่ชุมชนของ Eager of Know มีเครื่องรางของขลังมากมายให้ท่านได้ร่วมประมูลและเช่าบูชาเพื่อเสริมดวง หรือ แอดไลน์ ไอ ดี แอท เอช เอ็ม คิว ศูนย์ ห้า เก้า เก้า ที อย่าลืมไปร่วมสนุกกันนะครับ
พบกับพุทธคุณดี ของขลังเด็ด เครื่องรางครบเซตกับ Eager of Know สวัสดีครับ พบกับ Eager of Know กันอีกครั้ง วันนี้เราจะนำเสนอเรื่องอะไรนั้น โปรดติดตามรับชมกันได้เลยครับ
พระขุนแผนไข่ผ่าซีก หลวงปู่ดีวัดพระรูป ปี สองพันห้าร้อยสิบสาม ผสมผงเก่า พระผงสุพรรณ พระกุวัดพระรูป บ้านกลาง และกุถ้ำเสือ หากท่านต้องการบูชาพระขุนแผนไข่ผ่าซีก ก็ไม่ต้องไปเสียเงินหลักแสนกับพระกุแล้ว ใช้แค่ของหลวงปู่ดีก็มีพุทธคุณเหมือนกัน แถมเป็นของดีราคาถูกอีกด้วย นอกจากนี้หลวงพ่อคูณได้เอ่ยปากว่า ถ้าคนสุพรรณจะไหว้พระไม่ต้องมาไกล ถึงที่นี่ เพราะที่สุพรรณนั้นก็มีบารมีหลวงพ่อปื้ม วัดสวนหงส์ และหลวงพ่อดีวัดพระรูปก็เก่งเหมือนกัน พระขุนแผนไข่ผาซีก หลวงพ่อดีวัดพระรูป ถือเป็นพระเครื่องยุคต้นๆของหลวงปู่ สร้างประมาณปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อย ถึงปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยสิบสาม โดยหลวงปู่ได้สะสมพระพิมพ์ต่างๆ ที่แตกหักจากเจดีย์ต่างๆ ทั่วเมืองสุพรรณบุรี โดยเฉพาะพระชำรุดหักของวัดบ้านกลาง วัดพระรูป และวัดมหาธาตุ และที่สุดยอดคือ ท่านได้นำพระผงสุพรรณที่ชำรุดมาบดผสมลงไปในพระรุ่นนี้ เสร็จแล้วก็นำมาปลุกเสกเดี่ยวระยะหนึ่ง และจบด้วยการพิธีพุทธาภิเษกอย่างยิ่งใหญ่อีกครั้งหนึ่ง โดยเชิญครูบาอาจารย์ระดับแนวหน้ามาร่วมปกปลุกเสก เสร็จพิธีแล้วก็จะนำมาแจกแก่บรรดาญาติโยมที่มาร่วมทำบุญกับท่าน หลวงพ่อดีท่านเล่าให้ฟังว่า ท่านได้เข้าไปในพระอุโบสถและตั้งสัตย์ปฏิญาณว่า ลูกไม่มีเงินที่จะพัฒนาวัดและเกินกำลังเหลือเกินที่จะขอสร้างวัตถุมงคลเพื่อหารายได้เข้าวัด ขอให้วัตถุมงคลนี้มีเมตตาบารมีและศักดิ์สิทธิ์เพื่อให้ผู้ที่มาบูชาไปนั้น ได้ใช้และเกิดสิริมงคล ลูกขอทำวัตถุมงคลนำเงินมาบูรณะวัดพระรูปให้เจริญก้าวหน้า และเมื่อวัดเจริญก้าวหน้าแล้วจะหยุดสร้างพระทันที ปีพุทธศักราช สองพันสี่ร้อยเก้าสิบเก้า ถึงปี สองพันห้าร้อย ในการสร้างพระเครื่องพิมพ์ต่างๆ ท่านได้นำพระพิมพ์ต่างๆ ที่แตกหักจากเจดีย์ต่างๆ ทั่วเมืองสุพรรณบุรี โดยเฉพาะพระที่ชำรุด มาเป็นส่วนผสมในการทำมวลสาร หลวงพ่อดีนั้น เวลาท่านทำพระเครื่อง ท่านจะกดพิมพ์เองกับมือ วันหนึ่งทำไม่มาก เพราะท่านต้องดูฤกษ์งามยามดี และท่านได้สร้างและเก็บไว้ เมื่อเกจิสมัยนั้นแวะเวียนมาหาท่าน ก็จะนิมนต์ให้ร่วมปลุกเสกด้วย ไม่ว่าจะเป็นหลวงปู่โต๊ะหรือหลวงพ่อมุย และนำเข้าพิธีพุทธาภิเษกครั้งใหญ่อีกหนึ่งครั้ง ท่านสร้างพระเพราะต้องการให้ชาวบ้านได้ร่วมทำบุญ และได้พระเครื่องไว้บูชา และนำเงินมาบำรุงวัด ซึ่งในขณะนั้นวัดพระรูปได้ทรุดโทรมเป็นอย่างมาก เมื่อได้เพียงพอแล้วจะหยุดสร้างทันที ต่อมาท่านก็หยุดสร้างจริงๆ ไม่ได้สร้างทุกๆปี หรือสร้างตามวาระพรรษา
ก็จบกันไปแล้วนะครับสำหรับการนำเสนอในครั้งนี้ ในคลิปต่อไปเราจะนำเสนอเรื่องอะไรนั้น โปรดติดตามกันด้วยนะครับ ถ้าชอบโปรดกดไลค์ ถ้าถูกใจโปรดกดแชร์ ถ้าไม่อยากพลาดคลิปใหม่ๆ โปรดกด ซับสไครบ์ อย่าลืมกดกระดิ่งกันด้วยนะครับ เพื่อจะได้เป็นการแจ้งเตือนการอัปเดตคลิปมาใหม่